ถ้าใครกำลังมองหาสถานที่ไหว้เทพที่ครบทุกด้านในที่เดียว ต้องมาที่นี่เลยค่ะ วัดเทพมณเฑียร ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่รวบรวมเทพสำคัญไว้เพื่อช่วยเหลือ และประทานพรให้กับผู้คนที่มีความศรัทธา เรียกว่าครบทุกเรื่องกันเลยทีเดียว และถ้าใครอยากรู้ว่ามีองค์เทพอะไรบ้าง และแต่ละองค์จะประทานพรในด้านไหน ขอหน้าจอสองทีและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเที่ยวพามูด้วยนะคะ เริ่มต้นที่พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จผู้ขจัดอุปสรรคและนำพาสิ่งใหม่ๆมาสู่ชีวิต ใครที่กำลังเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่อยากประสบความสำเร็จเรื่องการงาน การเรียนหรือการสอบแข่งขัน อย่าลืมมาขอพรจากพระองค์ค่ะ ถัดมาพระนารายณ์และพระแม่ลักษมี เทพแห่งความสมดุลและความมั่งคั่ง เหมาะสำหรับการขอพรเรื่องครอบครัว ความสงบสุขและความร่ำรวยได้ที่นี่ ส่วนผู้ที่ต้องการการปกป้องและสนับสนุนในการดำเนินชีวิต พระวิษณุเทพจะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงที่รู้สึกท้อหรือประสบปัญหาทางด้านการเงิน ถ้าคุณกำลังมองหาความรักที่ซื่อสัตย์และมั่นคง พระรามและพระแม่สีดา คือเทพที่จะประทานพรให้ความรักของคุณมั่นคงและราบรื่น หรือถ้าอยากเพิ่มพลังและความกล้าหาญให้กับตัวเอง ต้องขอพรกับพระหนุมาน ผู้ที่เป็นต้นแบบแห่งความกล้าหาญและความอุตสาหะ สุดท้ายพระกฤษณะและพระแม่ราธา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความสุข และความสมหวังในทุกๆด้านของชีวิต ใครเคยไปไหว้มาแล้วได้ผลยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาเม้นบอกกันด้วยนะคะ